สวัสดีค่ะ 95A.M. นะคะ วันนี้แผนรักลวงใจเล่มที่ 2 ก็มาถึงตอนที่ 146 แล้วนะคะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะ ตอนที่ 146 รับไม่ได้ที่ถูกแซว บ้าจริงคุยกันตั้งนานกลับเบี่ยงเบนความสนใจเขาไม่ได้ หมอนี่ยังไม่ทันไรก็แซวหญิงซะแล้ว ที่น่ากลัวที่สุดก็คือเขากลับทำหน้าไม่รู้สึกรู้สากับเรื่องนี้แม้แต่น้อย ถึงจะมีคำกล่าวว่าชนะเพราะสู้อย่างไร้แบบแผน แซวหญิงได้เพราะแซวไปได้เรื่อยๆ นี่เป็นการแซวขั้นสุดยอดจริงๆ โธ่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 สมองของเธอสับสนไปหมด ไม่รู้ว่าตัวเองกำลังคิดเรื่องบ้าอะไรอยู่ ไม่สบายตัวอีกแล้วหรือ ลู่ถิงเซียวเห็นแล้วก็แสดงสีหน้าร้อนใจออกมาทันที หนิงซีนวดเส้นขมับที่ปูดขึ้นมา ไม่ใช่แค่ไม่สบายตัวหรอกนะ ครั้งนี้น่ากลัวยิ่งกว่าตอนพูดถึงคนบ้านั่นเสียอีก ลู่ถิงเซียวในสายตาเธอตอนนี้ ก็คือพระเอกที่ออกมาจากการ์ตูนแนวหวานแหวว มีเสียงดนตรีเปิดคลอ มีดอกซากุระสีชมพูที่แสนจะโรแมนติกประกอบ สติสัมปชัญญะในใจกับแสงสีเย้ายวนใจสีชมพู เกิดการปะทะกันอย่างดุเดือด เธอรู้สึกว่าตัวเองใกล้จะเสียสติเข้าไปทุกที พอเห็นหนิงซีหายใจแรงเหงื่อออกไปทั้งตัว ภายในไม่กี่วินาที ลู่ถิงเซียวถึงกับใบหน้าถอดสี ไม่สบายตรงไหนไหนกันแน่ เมื่อกี้ดีขึ้นแล้วไม่ใช่หรือ ตรงไหนที่ไม่สบาย ตรงนั้นหรือว่าที่อื่น ลู่ถิงเซียวพูดจาตะกุกตะกัก เพราะคิดถึงสิ่งที่เธอเพิ่งพูดไปเมื่อครู่ เธอว่าเขาน่ากลัวกว่ายาปลุกเซ็ก นี่น่าจะเป็นคำชมที่ยอดเยี่ยมที่สุดที่เขาเคยได้ยินมา แววตาทั้งสองของหนิงซีแดงก่ำ จ้องเขม็งไปที่เขาตาไม่กระพริบ ลู่ถิงเซียวถูกสายตาคู่นั้นจ้องมอง ก็รู้สึกเหมือนร่างกายกำลังจะถูกแผดเผาไปด้วย หนิงซีสะบัดหัวอย่างแรง จากนั้นก็ทิ้งตัวลงบนเตียงที่อยู่ด้านหลัง มองฝ้าเพดานอย่างเลื่อนลอย เฮ้อ รู้สึกว่าคืนนี้ฉันคงนอนไม่หลับ ลู่ถิงเซียว ถ้าอีกเดี๋ยวฉันทนไม่ไหวขึ้นมา คุณต้องทำให้ฉันสลบไปเลยนะ ความจริงแล้วฉัน ลู่ถิงเซียวพึมพำ หยุดหยุดหยุดไม่ต้องพูด ขอร้องละบอสใหญ่ไว้ชีวิตฉันเถอะ ตอนนี้ฉันรับที่คุณแซวไม่ไหวแล้ว หนิงซีรีบตัดบทเขา คุณคิดอะไรอยู่ผมจะบอกว่าผมออกไปก็ได้ ลู่ถิงเซียวเลิกคิ้ว ชะ อ๋ออ้อ หนิงซีจับจมูกอย่างเขินๆ พูดกระซิบกระซาบว่า แต่ว่าถ้าฉันอยู่คนเดียวมันจะน่าเบื่อนะ เธอไม่กล้าพูดว่าน่ากลัวคำนี้ออกมา ลู่ถิงเซียวกลับรับรู้ถึงความรู้สึกไม่ปลอดภัยของเธอ ถามด้วยน้ำเสียงอ่อนโยนว่า ถ้างั้นเรากลับบ้านกันดีไหม กลับบ้าน หนิงซีตะลึงงันวินาทีที่ได้ยินสองคำคำนี้ เธอก็พลันคิดถึงบ้านสกุลลู่ทันที ช่างมันเถอะ สภาพฉันตอนนี้ เธอไม่อยากกลับไปด้วยสภาพที่ดูไม่ได้แบบนี้ หางตาหนิงซีเหลือบไปเห็นโน้ตบุ๊กและเอกสารที่ลู่ถิงเซียววางไว้ข้างเตียง คุณทำงานคุณไปเถอะ ฉันนั่งสมาธิสักเดี๋ยวพลังภายในก็จะไม่กำเริบแล้ว ลู่ถิงเซียวหัวเราะเบาๆ ได้ ห้องรับแขกที่เงียบสงบ มีเสียงของมือที่กดแป้นคีย์บอร์ดดังขึ้นมาอย่างเป็นจังหวะ ราวกับเป็นดนตรีกล่อมเข้านอนที่อบอุ่นที่สุดในโลก หนิงซีที่ตอนนี้รู้สึกเหมือนกับสาวน้อยค่อยๆหลับตาลง พอรับรู้ถึงได้ลมหายใจที่ลึกและยาว ลู่ถิงเซียวก็วางมือจากสิ่งที่ทำ ค่อยๆห่มผ้าให้เธออย่างระมัดระวัง สาวน้อยทำปากขมุบขมิบ จับมือของเขาไว้อย่างไม่รู้ตัว ปากก็พึมพำขึ้นว่า ลู่ถิงเซียว ลู่ถิงเซียวสั่นไปทั้งตัว ใบหน้ายากที่จะหาคำมาอธิบาย เธอเรียกชื่อของเขา ไม่ต้องกลัวนะ ฉันอยู่ที่นี่แล้ว ลู่ถิงเซียวก้มตัวลง จุมพิตลงที่ริมฝีปากของสาวน้อยอย่างอ่อนโยน แผ่วเบา เพียงแต่ภายใต้ความอ่อนโยนและแผ่วเบานั้น แฝงไปด้วยเมฆฝนอันมืดครึ้ม ตอนที่ 147 เสี่ยวเป่าพังบ้าน หนิงซีทำยังไงดี ตัวของฉันไม่ได้ดีอย่างที่เธอคิดหรอกนะ ในบางครั้งฉันก็กลัวเวลาที่เธอใช้สายตาที่เต็มเปี่ยมไปด้วยความเชื่อมั่นมองมาที่ฉัน หากมีสักวัน เธอพบว่าฉันไม่ได้เป็นอย่างที่เธอคิด เธอจะทิ้งฉันไปหรือเปล่า ช่วงเวลาตี 5กว่า ลู่ถิงเซียวถูกปลุกให้ตื่นขึ้นด้วยเสียงกริ่งประตู พอเปิดประตูก็เห็นลู่จิงลี่ยืนกระวนกระวายอยู่ด้านนอก พี่ใหญ่อย่าเพิ่งด่าผมนะ ครั้งนี้เป็นเรื่องสำคัญจริงๆ ถ้าพี่ไม่กลับไปเสี่ยวเป่าได้พังบ้านเราเละแน่ พวกเขาติดต่อพี่ไม่ได้ โทรหาหนิงซีก็ไม่ติด ถึงได้โทรมาหาผม ขณะนั้นเองเกิดมีเสียงหนิงซีที่ได้สติดังขึ้นมา เสี่ยวเป่าเป็นอะไร ฉันจะกลับไปเดี๋ยวนี้ พูดจบเธอก็เก็บของตัวเองและช่วยลู่ถิงเซียวเก็บของลงกระเป๋าให้ด้วยในเวลา10วินาที รีบๆไปรีบๆไป ทั้งสามรีบกลับไปที่บ้านสกุลลู่ พอเข้าไปถึงตัวบ้าน หนิงซีก็ถึงกับตะลึงงัน เกิดอะไรขึ้น พวกนี้มันคืออะไร หนิงซีขยี้ตาตัวเองมองวัตถุประหลาดสีเงินรูปร่างคล้ายคนเดินเพ่นพ่านไปทั่ว อย่างตกใจ เหมือนตัวเองหลุดเข้าไปในห้วงอวกาศ มองไม่ออกเหรอหุ่นยนต์ไง ลู่จิงลี่กระพริบตา ฉันมองออกอยู่แล้ว แต่ว่าทำไมถึงมีหุ่นยนต์เยอะขนาดนี้ หนิงซีอยากจะเป็นบ้า นี่เป็นแค่หนึ่งในงานอดิเรกของเสี่ยวเป่า แค่เขาไม่พาออกมาเดินเล่นนานแล้ว ตอนนี้เป็นยังไงล่ะ พอถูกกดดันก็เลยปล่อยออกมาพร้อมกันหมด เหมือนภาพซอมบี้กำลังบุกล้อมเมือง ลู่จิงลี่ตอบอย่างปวดหัว หุ่นยนต์ที่เธอมองเห็นน่าจะมีประมาณ10กว่าตัว ซึ่งตอนนี้กำลังทำลายทุกสิ่งทุกอย่าง ขุดหลุม วิ่งอย่างบ้าคลั่ง ชนต้นไม้ ดึงต้นไม้ หนึ่งในนั้นได้อุ้มเด็กรับใช้ขึ้นมาตามด้วยเสียงกรีดร้องของเด็กรับใช้คนอื่น เกิดเป็นภาพที่แสนจะวุ่นวาย พอเห็นเด็กรับใช้กำลังจะตกจากมือหุ่นยนต์ หนิงซีรีบผลักประตูรถกระโจนเข้าไป รับตัวเด็กสาวคนนั้นก่อนที่เธอจะตกลงพื้น ไม่เป็นไรนะวานวาน วานวานตบอกตัวเองอย่างใจหาย จากนั้นก็มองหนิงซีด้วยความซาบซึ้งใจ ขอบคุณค่ะคุณเสี่ยวซี คุณเสี่ยวซีกลับมาแล้ว คุณรีบไปดูคุณชายน้อยเถอะค่ะ ที่บ้านลู่ คนรับใช้พวกนั้นโดยเฉพาะคนรับใช้ผู้หญิง แสดงออกอย่างชัดเจนว่ายอมรับหนิงซีเพียงแต่พวกเขาไม่กล้าแสดงออกต่อหน้าหนิงซี มีเพียงวานวานเพราะเธอมักจะช่วยเสี่ยวเป่า เอาน้ำส้มไปให้หนิงซีที่กองถ่าย การได้เจอกันหลายๆ ครั้งทำให้รู้สึกว่าหนิงซีไม่ได้เป็นคนหยิ่งจากการตามใจของคุณผู้ชายและคุณชายน้อยเลย นิสัยอ่อนน้อมพูดจาก็ดี ดังนั้นเธอก็เลยประทับใจ พอได้เห็นความว่องไวของหนิงซีที่เป็นวีรบุรุษช่วยหญิงงาม ลู่ถิงเซียวที่อยู่ในรถก็มีอาการเซ็งๆ ลู่จิงลี่กับยื่นศีรษะออกไปครวญครางนอกหน้าต่างรถว่า เซียวซีซี ผมไม่ได้พามาทำเรื่องแบบนี้ คุณนี่แย่งงานผมไปแล้ว โอ๊ย ช่วยด้วย พูดมิทันจบ แขนข้างหนึ่งของเขาก็ถูกหุ่นยนต์ตัวหนึ่งหนีบเข้าไว้ พี่ช่วยด้วย ช่วยผมด้วย รีบปิดเครื่องเล่นของพวกนี้เร็วเข้า ลู่จิงลี่ที่เมื่อครู่อยากเป็นวีรบุรุษช่วยหญิงงาม ตอนนี้กลับมาร้องขอความช่วยเหลือเสียเอง ลู่ถิงเซียวมองด้วยใบหน้าที่อับจนหนทาง ครั้งก่อนเซียวเป่าเปลี่ยนระบบ ต่อให้ฉันแก้ระบบได้ก็ต้องใช้เวลา1 ชั่วโมง1 ชั่วโมง งั้นแขนผมก็พิการพอดีสิ โอ๊ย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 เจ็บเจ็บเจ็บ ตอนนี้เซียวเป่าอยู่ที่ไหน หนิงซีถามอย่างร้อนใจ น่าจะอยู่ในห้องเครื่องยนต์ ลู่ถิงเซียวรีบลงจากรถ ผมจะพาคุณไป ดี ทั้งสองรีบมุ่งหน้าไปยังห้องเครื่องยนต์ ลู่จิงลี่มองเบื้องหลังทั้งสองที่จากไป แล้วกล่าวอย่างตะกุกตะกักว่า พวกพี่รีบกันหน่อยนะ ตอนที่ 148 อุ้ม ต่อมาลู่ถิงเซียวก็ให้พ่อบ้านเตรียมรถเปิดประทุนคล้ายกับรถชมวิวเอาไว้ เพื่อจะรีบพาเธอไปที่ด้านหน้าอาคารหลังเล็ก ที่อยู่ด้านหลังของสนามกอล์ฟ อาคารนี้มีรูปลักษณะการออกแบบที่แปลกประหลาด วัตถุดิบที่ใช้สร้างมองแล้วเหมือนกระจก หรือไม่ก็เป็นโลหะอะไรสักอย่าง มองแวบเดียวก็รู้ว่าเป็นสถาปัตยกรรมขั้นสูง มีกลิ่นไอของโลกอนาคต บ้านสกุลลู่ใหญ่มากจริงๆ หนิงซีอาศัยอยู่ที่นี่หลายวันก็ยังคงไปไม่ทั่วทั้งหมด ที่นี่เธอเองก็เพิ่งเคยมาเป็นครั้งแรก ชั้นล่างของอาคารนี้ติดตั้งเครื่องกลเอาไว้ ทำให้ตึกสามารถหมุนไปตามแสงอาทิตย์ วัตถุด้านนอกของตัวอาคารคือแผงโซลาร์เซลล์ พลังงานภายในอาคารทั้งหมดได้มาจากพลังงานแสงอาทิตย์ พ่อบ้านและคนรับใช้ก็ล้วนเป็นหุ่นยนต์ ลู่ถิงเซียวรับบทเป็นผู้นำเที่ยวคอยอธิบาย เยี่ยมไปเลย ใบหน้าหนิงซีตื่นเต้นราวกับเด็กเล็กๆ ถ้าชอบก็มาเที่ยวบ่อยๆได้ ไว้ผมจะติดตั้งระบบเข้าออกเฉพาะให้คุณ เมื่อก่อนผมคิดว่าคุณไม่ชอบอะไรพวกนี้ ก็เลยไม่เคยพาคุณมา ลู่ถิงเซียวกล่าว ไม่ใช่สักนิด ฉันชอบของพวกนี้มาก ตอนเด็กฉันชอบฝันว่าสักวันจะถูกจานบินมนุษย์ต่างดาวมาลักพาตัวไป พอโตมาก็คิดว่าอยากมีความรักกับหุ่นยนต์ แค่คิดก็โรแมนติกแล้ว ลู่ถิงเซียวไม่พูดอะไรได้แต่คิดในใจว่าอย่าเพิ่งติดตั้งระบบเข้าออกเฉพาะให้เธอดีกว่า ทั้งสองคนเดินถึงหน้าประตู เห็นหุ่นยนต์เพียงตัวเดียวนอนอยู่บนพื้น ดวงตามันพลันปล่อยแสงสีแดงออกมา เหมือนว่ากำลังสแกนหนิงซีและลู่ถิงเซียว หลังจากสแกนตัวลู่ถิงเซียวแล้ว หุ่นยนต์ก็พยายามดิ้นรน ปล่อยพลังงานแสงเจี๊ยดเจี๊ยดเจี๊ยดออกมา Master Master เจ้าหุ่นยนต์ที่เอาแต่ร้องว่า Master ไม่หยุด ด้วยท่าทางที่อยากจะรายงานแต่พูดไม่ออก ดูน่าสงสาร เจ้าตัวนี้น่าจะเป็นพ่อบ้านของอาคารหลังนี้ ลู่ถิงเซียวถอนหายใจออกมา เปิดฝาด้านหลังของหุ่นยนต์ตัวนี้ไม่รู้ว่าเขาทำอะไรบ้าง จากนั้นดวงตาของหุ่นยนต์ก็ดับลงไร้การตอบสนอง หนิงซีกระวนกระวายรีบเข้าไปลูบคลำ ทำไมเขาถึงไม่ขยับแล้ว หรือว่าเขาตายไปแล้ว อ้อ ไม่สิ หรือว่าเขาพังไปแล้ว ไม่มีอะไรไว้ผมค่อยกลับมาซ่อม อ๋อ โอ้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 งั้นก็ดี ไม่อย่างนั้นน่าเสียดายแย่หุ่นตัวนี้หน้าตาหล่อเหลาซะด้วย ปล่อยให้มันพังไปเสียได้ก็ดี ลู่ถิงเซียวเดินชักสีหน้ากลับไปในอาคารหลัก หนิงซีเดินตามเข้าไปมองซ้ายมองขวาใบหน้าเต็มไปด้วยความร้อนใจ เซียวเปาอยู่ที่ไหนกันแน่ ที่ห้องโถงใหญ่ มีหุ่นยนต์เดินสวนกันไปมาอยู่ทั่ว หลังจากพบหนิงซีและลู่ถิงเซียว หุ่นทุกตัวก็พุ่งตรงมาหาพวกเขาทันที จากนั้นพวกเขาก็มองข้ามลู่ถิงเซียว พุ่งตรงไปหาหนิงซีเพียงคนเดียว อะอะอะพวกเขาจะทำอะไร ทำไมต้องพุ่งมาที่ฉันคนเดียว หนิงซีตกใจมาก ต่อให้เธอต่อสู้ได้เก่งแค่ไหน ก็เอาชนะหุ่นยนต์ที่ทำจากเหล็กกล้าพวกนี้ไม่ได้ ลู่ถิงเซียวสอดมือเข้าไปใต้รักแร้ของเธอ ค่อยๆยกเธอขึ้นย้ายจากที่หนึ่งไปยังที่หนึ่ง ทำให้รอดพ้นจากมือเหล็กของหุ่นยนต์ตัวหนึ่งมาได้ เขากล่าวด้วยน้ำเสียงเหนื่อยหน่าย เพราะคุณไม่มีสิทธิ์เฉพาะพวกมันเห็นคุณเป็นผู้บุกรุก งั้นตอนนี้จะทำยังไงดี ในขณะที่พูด หนิงซีก็ถูกลู่ถิงเซียวโยนไปมาหลายรอบแล้ว อยู่ใกล้ๆผม ลู่ถิงเซียวออกคำสั่ง เอ๊ะ ต้องใกล้แค่ไหน หนิงซีใบหน้างงงัน เซียวเป่าอยู่ในห้องควบคุมหลักชั้นบนสูงสุด ตอนนี้เรามีทางเลือกสองทาง ทางแรกเอาชนะพวกมันแล้วฝ่าเข้าไป ตั้งหลายตัวแบบนี้จะสู้ยังไง ทางที่สองล่ะ เหล็กกล้าพวกนี้แค่เห็นก็เจ็บมือแล้ว เธอไม่ยอมสู้กับพวกมันเป็นแน่ ทางที่สอง ลู่ถิงเซียวหันมาสบตา ผมอุ้มคุณขึ้นไปเพราะพวกมันจะไม่ทำร้ายผม หนิงซีกระพริบตาครั้งหนึ่ง จากนั้นก็ยื่นแขนออกไปอย่างไม่ลังเล อุ้ม ตอนที่ 149 ท่าต้อนสาวเข้ามุมได้ผลสุดๆ เมื่อเห็นว่านี่เป็นครั้งแรกที่หญิงสาวเป็นฝ่ายอ้าแขนเข้าหาเขา ดวงตาที่เยือกเย็นประดุจธารน้ำแข็งของลู่ถิงเซียวก็ปรากฏความรู้สึกบางอย่างขึ้นมาเป็นระลอก อะอะอะมาอีกแล้ว ลู่ถิงเซียวเร็วเข้าสิ หนิงซีเป็นฝ่ายกระโดดเข้าเกาะอยู่บนตัวเขาอย่างอุตลุด ปรากฏว่าพอเธอเอาตัวเข้าไปติดแหมะอยู่กับลู่ถิงเซียว บรรดาหุ่นยนต์เหล่านั้นก็ไม่กล้าเข้าใกล้เธอเลย น่าอัศจรรย์ ทันใดนั้นกลิ่นหอมอ่อนโยนแบบไม่เหมือนใคร ก็ลอยเข้ามา ลู่ถิงเซียวคล้ายกับว่าเพิ่งจะได้สติกลับคืน ก้มลงโอบเอวของเธอแล้วอุ้มขึ้น จากนั้นก็มุ่งหน้าขึ้นบันไดเวียน ทีละก้าวทีละก้าว ที่น่าจะเป็นครั้งแรกที่เขาได้ใกล้ชิดเธอมากขนาดนี้ ในขณะที่เธอมีสติสัมปชัญญะครบถ้วน หวังเหลือเกินว่าเส้นทางนี้จะไม่มีที่สิ้นสุด ถ้าหากลู่จิงลี่รับรู้ถึงความคิดของพี่ชายเขาในเวลานี้แล้วล่ะก็ เวลาเดียวกันกับที่ลู่ถิงเซียวกับหนิงซีขึ้นบันไดไป บรรดาหุ่นยนต์เหล่านั้นต่างพากันติดตามมาด้านหลัง โดยการรักษาระยะห่างไม่ใกล้ไม่ไกลเกินไป เพื่อรักษาสมดุล หนิงซีจึงเอามือคล้องคอเขาไว้ สูดกลิ่นหอมหวนอันมีพลังทำลายล้างสูงของชายหนุ่ม ตามองดูฝูงหุ่นยนต์ที่ตามติดขึ้นมาอย่างกระชั้นชิดบนบันไดอันคดเคี้ยว บางคนคงรู้สึกว่านี่ช่างเป็นฉากที่โรแมนติกสุดๆไปเลย แต่โลกสีชมพูนี้ก็อยู่กับเธอได้เพียงไม่นาน ขณะที่ทั้งสองคนขึ้นมาถึงดาดฟ้าชั้นบนสุดอย่างปลอดภัย กำลังเตรียมจะเปิดประตูสีเงินบานใหญ่อยู่นั่นเอง ก็เกิดเสียงดังแกรกๆขึ้นจากหุ่นยนต์ที่อยู่ด้านหลัง จากนั้นพวกมันก็เหยียดแขนเหล็กพุ่งตรงมาหาพวกเขาอย่างพร้อมเพรียง ตรงกลางของแขนที่ยื่นข้างหดข้างนั้น มีลักษณะคล้ายกับกล้องติดปืนยื่นออกมา หนิงซีตกใจหน้าเสียขึ้นมาทันควัน เฮ้ เอาจริงเหรอ ฉันคิดว่าพวกมันเป็นแค่ของเล่นเสียอีก ให้เด็กๆเล่นของที่มีอานุภาพทำลายล้างสูงแบบนี้มันจะดีจริงๆเหรอ ตอนนี้เธอไม่รู้ว่าจะเหน็บวิธีการสอนลูกของลู่ถิงเซียวอย่างไรดี คราวนี้จะทำยังไงต่อดีคะ หนิงซีแทบจะร้องไห้ออกมาอยู่รอมมาล่อ พวกเขาก็แค่มาหาเสี่ยวเป่าเท่านั้น ทำไมต้องมาฝ่า5ด่านสังหาร6ขุนพล อย่างกับจะตะลุยดันเจี้ยนในเกมอย่างไรอย่างนั้น ลู่ถิงเซียวจับไหล่ทั้งสองของเธอ แล้วผลักให้ไปอยู่ตรงบานประตูด้านหลังเขา จากนั้นก็ใช้ตัวบังเธอเอาไว้ และใช้แขนข้างหนึ่งระวังหลังให้เธอ หนิงซีเงียบไป3วินาที กลืนน้ำลายไปอึกหนึ่ง พูดเนิบๆว่า บอสใหญ่คะ คุณรู้ไหมว่าท่าน ทำท่าต้อนสาวเข้ามุมของคุณมันได้ผลมากแค่ไหน ตอนเสาเข้ามุม เป็นคำศัพท์ที่ลู่ถิงเซียวไม่เข้าใจอีกแล้ว หนิงซีกุมขมับ การหว่านเสน่ห์สาวแบบไร้รูปแบบที่ช่างมีอานุภาพร้ายแรงจริงๆ เวลาเดียวกันนี้เอง หางตาของหนิงซีก็เหลือบไปเห็นหุ่นยนต์ตัวหนึ่งกำลังปล่อยลูกกระสุนพุ่งเข้ามาหาลู่ถิงเซียวจากทางด้านหลัง ลู่ถิงเซียวระวัง ก็สายเกินไปเสียแล้ว ลู่ถิงเซียวกำลังใช้ตัวเองปกป้องเธออย่างแนบชิด แล้วบนตัวเขาก็ปรากฏกลิ่นแปลกๆออกมา ลู่ถิงเซียว หนิงซีตื่นตระหนกถึงขีดสุด ฉันไม่เป็นไร ลู่ถิงเซียวค่อยๆเงยหน้าขึ้น จะไม่เป็นอะไรได้ยังไง ลู่ถิงเซียวคุณเป็นยังไงบ้าง ฉันจะพาคุณไปส่ง เอ๊ะ หนิงซีพูดไม่ทันจบก็หันซ้ายหันขวา ลู่ถิงเซียว ตัวคุณเหม็นจังเลย นี่มันอะไร ทำไมมันเหม็นขนาดนี้ ลู่ถิงเซียวหน้าดำคร่ำเครียด ถอดเสื้อนอกของตัวเองออก เห็นเพียงแค่ด้านหลังเสื้อสูทของเขามีก้อนเหนียวๆติดอยู่ ดูแล้วเป็นอะไรที่น่าขยะแขยงที่สุด หนิงซีเอามืออุดจมูกขณะเดียวกันก็โล่งใจที่รู้ว่าเขาไม่เป็นอะไร หน้าตาหมดคำพูด นี่มันของเล่นอะไรกันคงไม่ใช่อึหรอกนะ ลู่ถิงเซียวเหยียดมือออกแล้วโยนเสื้อนอกลงไปชั้นล่าง ตอบด้วยหน้าตาไร้ความรู้สึกว่า ซูสเตอร์มิง ว่ากันว่าเป็นอาหารที่เหม็นที่สุดในโลกเป็นความคิดของลู่จิงลี่ หนิงซีกระตุกมุมปากเล็กน้อย คุณชายรองนี่อัจฉริยะจริงๆ นี่มันไม่ใช่แค่เหม็น แต่ทำเป็นอาวุธชีวภาพได้เลยนะเนี่ย เพิ่งจะพูดจบ ประตูด้านหลังของเธอก็พลันเปิดอ้า มาทางด้านหน้าพวกเขาทั้งสองคน ซูสเตอร์มิง ทำจากปลาเฮอร์ริงหรือก็คือปลาซาดีนนะคะ หมักเกลือทิ้งไว้ประมาณ 1-2 เดือนแล้วนำไปบรรจุกระป๋องหมักต่ออีก 6 เดือน ได้รับการขนานนามว่าปลาลาสวีเดน เป็นหนึ่งในอาหารที่มีกลิ่นเหม็นที่สุดในโลกนะคะ ตอนที่ 150 วันเกิดที่โรแมนติกที่สุด ไปกันเถอะ ลู่ถิงเซียวจูงมือเธอเดินเข้าไปด้านใน เป็นการกระทำที่เกิดขึ้นอย่างธรรมชาติที่สุด หนิงซีมองดูมือที่ประสานกันของทั้งสองคนทีหนึ่ง ต่อให้รู้ว่าลู่ถิงเซียวแค่กลัวว่าจะเกิดอะไรไม่คาดฝันขึ้นอีก แต่ในใจก็เกิดความรู้สึกแปลกๆบางอย่างขึ้นมา แสงในห้องควบคุมเวลานี้ขมุกขมัว มีเพียงแสงเย็นๆจากคอมพิวเตอร์หลายสิบเครื่องเท่านั้น หนิงซีแทรกตัวเข้ามาข้างลู่ถิงเซียว ในที่สุดก็เจอเสี่ยวเป่าอยู่ข้างคอมพิวเตอร์เครื่องใหญ่ที่สุดเครื่องหนึ่ง พบว่าใต้เครื่องที่มีขนาดใหญ่มหึมาและมีสายไฟห้อยระโยงระยางมีตัวน้อยๆของเสี่ยวเป่านั่งอยู่บนเก้าอี้ขนาดเล็กที่ออกแบบให้เป็นพิเศษ สายตากำลังจับจ้องอยู่ที่หน้าจอมากมายเกินจะนับไหวที่กำลังเคลื่อนไหวอยู่อย่างไร้ความรู้สึก ด้านหน้าของเขามีหุ่นยนต์ขนาดตัวเล็กตัวหนึ่งยืนประกบอยู่ กระบอกปืนในมือกำลังเล็งมาที่เธอกับลู่ถิงเซียว เมื่อได้เห็นสีหน้าซึมเศร้าเฉยเมยของเสี่ยวเป่า หนิงซีก็รู้สึกเหมือนหัวใจถูกขยุ้มด้วยกรงเหล็ก เจ็บปวดจนแทบหายใจไม่ออก เสี่ยวเป่า เธอเรียกด้วยน้ำเสียงสั่นเครือ เด็กน้อยยังคงจ้องมองไปที่หน้าจอ ไม่มีปฏิกิริยาอะไรแม้แต่น้อย หนิงซีตกตะลึงไปแล้วจริงๆ เธอเคยได้ฟังจากปากของพวกลู่ถิงเซียว แต่ก็ไม่เคยเห็นเสี่ยวเป่าเวลาโรคกำเริบด้วยตาตัวเองมาก่อน ทำยังไงดี เป็นความผิดของฉันคนเดียว หนิงซี อย่าตำหนิตัวเองไปเลย ไม่เป็นไรหรอก เขามีอาการแบบนี้บ่อยๆ เธอเรียกเขาหลายๆครั้งก็ดีขึ้นเอง ลู่ถิงเซียวปลอบใจ ความจริงแล้วเป็นเพราะว่าอีกฝ่ายคือหนิงซี ลู่ถิงเซียวถึงพูดเช่นนี้ ถ้าเป็นคนอื่นละคงไม่ง่ายแบบนี้แน่ หนิงซีพยายามทำตัวเองสงบลง ค่อยๆเดินอย่างระมัดระวังเข้าไปหาเขาทีละก้าวทีละก้าว หัวของหุ่นยนต์ตัวนั้นหมุนไปตามจังหวะการเดินของเธอ เสี่ยวเป่ากลับยังคงไม่มีปฏิกิริยาตอบสนองเช่นเคย หนิงซีเดินไปหยุดตรงหน้าเสี่ยวเป่า จากนั้นก็ค่อยๆคุกเข่าลง ดึงมือน้อยๆข้างหนึ่งมากุมไว้อย่างระมัดระวัง เสี่ยวเป่านะกลับมาแล้วนะจ๊ะ ขอโทษด้วยเมื่อคืนนะเกิดเรื่องก็เลยกลับมาไม่ทัน หนิงซีไม่สามารถอธิบายให้เขาเข้าใจได้ว่าความจริงแล้วเกิดอะไรขึ้น จึงได้แต่ทำคอตกอย่างเศร้าเสียใจ ไม่รู้ว่าผ่านไปนานเท่าไหร่ สายตาของเธอจึงมองไปพบกับกำปั้นน้อยๆเข้า แล้วกำปั้นน้อยๆก็คายออก เห็นเพียงกิ๊บติดผมสีชมพูแวววาวนอนอยู่ในอุ้งมือนุ่มๆข้างนั้น กิ๊บติดผมอันนั้นน่าจะทำจากเพชรสีชมพูเม็ดเล็กๆนับร้อย ติดประกอบกันจนเป็นรูปหัวใจ สาดแสงเรืองระยับ อยู่ภายใต้แสงเย็นๆของเครื่องกล นี่คือ หนิงซีรีบเงยหน้าขึ้นทั้งตกใจและคนดีใจ แม้ว่าบนใบหน้าของเด็กน้อยยังคงไร้ความรู้สึกก็ตาม ลู่ถิงเซียวเมื่อเห็นกิ๊บติดผมในมือลูกชาย ก็เอ่ยขึ้นว่า นี่เป็นของขวัญวันเกิดที่เสี่ยวเป่ามอบให้คุณ ให้ฉัน ก็ยังคงเป็นเพชรอยู่ดีนี่นา หนิงซีรู้สึกลำบากใจขึ้นมา ลู่ถิงเซียวรู้เท่าทันความคิดของเธอรีบอธิบายว่า ก็แค่เพชรธรรมดาธรรมดาไม่มีค่าอะไรมากมาย เพียงแต่ว่าเพชรทั้ง 99 เม็ดนี้ เสี่ยวเป่าเป็นคนติดทีละเม็ดทีละเม็ดด้วยมือของเขาเอง หนิงซีได้ฟังแล้วก็ตื้นตันจนสับสนงุนงงไปหมด เธอไม่ได้ยื่นมือไปรับกิ๊บติดผมอันนั้น หากแต่พูดกับเสี่ยวเป่าว่า หนูช่วยติดให้น้าหน่อยได้ไหมจ๊ะ เสี่ยวเป่าเบนสายตาไปที่กิ๊บติดผมอย่างเชื่องช้า จากนั้นก็ยื่นมือน้อยๆออกไปติดกิ๊บลงที่ข้างหูของเธออย่างเก้ๆกังๆ หนิงซีลูบคลำกิ๊บติดผมด้วยใบหน้าชื่นมื่น สวยไหมจ๊ะ เสี่ยวเป่าพยักหน้า ในที่สุดก็ได้รับปฏิกิริยาตอบกลับจากเสี่ยวเป่าเสียที แล้วเธอก็ดึงตัวเด็กน้อยเข้าสู่อ้อมกอด เวลาเดียวกันนั้นเองก็เกิดเสียงดังปุ๊ขึ้นมาทีหนึ่ง หุ่นยนต์ที่อยู่ข้างๆยิงสเปรย์สายรุ้งออกมาฟุ้งกระจาย พร้อมกับเปิดเพลง Happy Birthday หนิงซีขอบตารื้นไปด้วยน้ำตา เงยหน้าขึ้นมองสเปรย์สายรุ้งที่ลอยละล่องอยู่เต็มท้องฟ้า ขอบใจมากจ้าเสี่ยวเป่า นี่เป็นวันเกิดที่โรแมนติกที่สุดในชีวิตของน้าเลย ก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับแผนรักลวงใจในตอนที่ 146 ถึง 150 ค่ะ เสียงอาจจะอ่านกระท่อนกระแท่นหน่อยนะคะ ต้องขอโทษด้วยค่ะ แล้วพบกันใหม่นะคะ วันนี้ไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ